สวัสดีครับวันนี้นะครับขันตินะครับติจะเอาของขวัญนะครับไปแจกน้องๆนะครับเป็นถือว่าเนื่องในวันคริสต์มาสปีนี้นะครับต้องบอกกันว่าตรงนี้นะครับที่จะอยู่นะครับก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่อยู่ตั้งแต่อนุบาลนะครับตั้งแต่ตอนอนุบาลเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยเคยมาขายของตรงนี้นะครับเป็นพวกลูกชิ้นทอดแล้วก็พวกน้ำอัดลมต่างๆเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเข้าไปพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันว่าเราจะเจอใครบ้างน้องๆจะรู้จักขันติกันหรือเปล่านะครับไปเลย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวยตลอดเลยแต่งตัวอะไรก็ได้ ขอบคุณมากครับทุกคนอันนี้เป็นหน้าเสาธงที่สี่นะครับ เป็นชาเสาธง สวัสดีครับ ใช่ครับแล้ววันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาคณิตวิทย์ วันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจจะเอากล่องอันเนี้ยที่เล็กๆแบบเนี้ยมาให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วส่วนน้องๆที่ไม่มาเพื่อนๆที่แบบยังไม่ได้มาอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ฝากให้ทุกๆคนจะมาแจกทั้งโรงเรียนเลย
จะให้ครบทุกคน
ให้โรงเรียนนะครับเป็นทุนการศึกษาฝากให้คุณครูด้วยนะคะ
มอบทุนการศึกษาให้กับเรา แล้วก็
อนุบาล 2
มีการเลี้ยงอาหารนะคะ ขนมน้ำให้กับเราด้วยนะคะ ค่ะคุณแม่พี่ขันตินะคะ แล้วก็คุณพ่อพี่ขันตินะคะ
น้องแก้ม อันนี้เป็นทุนการศึกษา ตอนที่พี่อายุเท่าน้องๆเนี่ยพี่ก็คือเด็กคนหนึ่งที่แบบนั่งเรียนอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าตอนอนุบาลพี่ก็จะมี ที่การเปื้อนนิดนึงแล้วก็แบบว่าพี่ก็จะแบบมีฉี่แตกบ้างตอนอนุบาลนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะแล้วต้องบอกว่าคุณครูเนี่ยทั้งคุณครูมาแล้วคุณครูที่เคยสอนตีอยู่อะครับต้องบอกเลยว่าคือทุกคนมีพระคุณนะเขาอาจจะดุจะแบบว่ามีบ้างบางทีแต่ว่าดูไว้ว่าเขาดุเพราะเขามีเหตุผลนะคือถ้าเราทำผิดจริงๆเราต้องยอมรับผิดแล้วก็ห้ามทำอีกเนาะและที่สำคัญ ณวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราตั้งใจเรียนเพราะอะไรเราอาจจะแบบว่าตั้งใจเรียนไปเพื่อให้เรียนจบไงเพื่อให้เรียนจบจะได้เลื่อนชั้นแต่ ในตอนที่พี่อยู่น้องๆพี่ก็ไม่รู้แต่พอพี่โตขึ้นมาเรียนจบเนี้ยพี่รู้แล้วว่าเราตั้งใจเรียนไปอนาคตอะเราจะได้เอาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดอะมาหาเงินมาดูแลคุณพ่อคุณแม่มาดูแลตัวเราเองเวลาเราแบบมีงานมีการทำแล้วเราจะรู้ว่าเวลานั้นเราอยากได้อะไรเราก็ได้ฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจไว้เนาะ
ไม่แต่ถ้าไม่พอไปบอกที่บ้านได้เลยนะได้เติมให้ไม่ต้องครูไม่ต้องไปฟักจ่ายเขาดิ คดีท่านอ่ะ
หมดเลยหมดเลย
ก็ให้หมดเลยส่วนที่เหลือ ที่เหลือก็เป็นเข้าทุนโรงเรียนไป
ขาวใสยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็จะไม่เสียวฟันด้วยครับลดอาการเสียวฟันด้วยแล้วก็เหงือกอักเสบอะไรเงี้ยเหงือกร่นก็
ดังนั้นพวกเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารัก เราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่ขันตินะคะ
เอาไปแปรงนะอย่ากินนะลูก หลายคนได้ไปพี่กันตีให้มา มันไม่
ขันติ
มันเย็นจังครับพี่ไม่ ให้แบบน้องๆใช้ได้เด็กใช้ได้แต่ว่าแบบที่เท่าเม็ดพริกเขียวพอนิดเดียวแล้วก็ไปแปรงนะ
เสื้อผ้าไทยให้กับนักเรียนเรานะคะ
ทั้งโรงเรียนเลย
ทั้งโรงเรียนเลย
ให้
อ่ะปรบมือให้พี่ขันติหน่อยเร็ว
ไม่มาทำแล้วก็ วันเด็กขนมกับของขวัญมาให้ทุกคนเลย เดี๋ยวไปทำตามกัน วันนี้นะครับติมีความสุขมากๆนะครับที่ได้กลับมาที่โรงเรียนเก่าที่เคยอยู่นะครับแล้วก็ได้มา มอบความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ทุนการศึกษาเล็กๆน้อยๆให้น้องๆเขาได้ไปต่อยอดกันนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณครูนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่ติเนี่ยได้อยู่นะครับแบบได้อยู่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็สร้างเราขึ้นมาเนาะ จนกระทั่งเราเนี่ยได้มาเป็นขันติในทุกวันนี้นะครับก็ทุกคนนะครับฝากไว้ทุกคนว่าวันใดวันหนึ่งนะครับที่เราได้ดีหรือว่าต่อให้เราแบบจะอยู่ในจุดไหนกันแล้วแต่เนี่ยก็อย่าลืมนะครับบ้านผู้ปกครองพ่อแม่เนาะโรงเรียนเนี่ยก็อย่าลืมโรงเรียนครูบาอาจารย์รวมถึงรุ่นน้องต่อๆไปเยาวชนเนี่ยอนาคตของชาตินะครับเราก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็ได้กลับมาช่วยกลับมาฟื้นฟูพัฒนานะครับจะมากจะน้อยเนี่ยติคิดว่าน้องๆทุกคนที่เห็นรอยยิ้มในวันนี้เนี่ยติรู้เลยว่าน้องๆได้รับมีความสุขมากๆโอ้ชอบดูทุกคลิปเลย
ชอบดูทุกคลิปเลย
ดูกี่รอบกี่โคกดูหลายรอบปะ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดประทานพรให้พี่ขันติและครอบครัวประสบแต่ความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
หิวข้าวกันยังสวัสดีครับคุณครูไปก่อนบ๊ายบาย ลองกินนะอร่อยมากข้าวไก่แล้วด้วย แล้วอยู่ที่เราด้วยเนาะโอเคขอให้แบบพบเจอเพื่อนดีๆแล้วก็เจอครูที่แบบใจดีๆเนาะสู้ๆนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูยันตอนนี้มากๆเลยแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะมาช่วยสนับสนุนนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่นะครับที่อำเภอสามชุกนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับจะบอกทางคุณครูหรือว่าติดต่อติมาก็ได้นะครับก็เด็กๆที่นี่น่ารักมากนะครับที่สำคัญนะครับคุณครูก็เป็นกันเองมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ